มาวันนี้เรามาดูพื้นที่มันเปื่อยนะ มาดู red wing พื้นที่เป็นโฟมมันจะเปื่อย เปื่อยปั๊บเราก็ต้องมาการเปลี่ยนใหม่ โดยการใช้พื้นของอังกฤษ แต่ก่อนอื่นเราต้องลอกก่อน การลอกตัวนี้ลอกยากมาก เราต้องใช้น้ำยานะ ถ้าเราไม่มีน้ำยาจะลอกออกยากมากๆ ทีนี้เราจะต้องมีน้ำยาลอก ส่วนน้ำยาลอกนี่ มันก็มีของใครของมันอยู่แล้วแหละ แล้วแต่ว่ามันจะเป็นยางประเภทไหน แล้วการลอก สำคัญที่สุด บางคนบอกทำไมลอกไม่ออกมันเหนียวจังเพราะคุณไม่ใช้น้ำยาไง มันมีน้ำยาลอก น้ำยาลอกไม่เกี่ยวน้ำยาขัดนะ คนละอย่าง คนละแบบกัน นะ ทีนี้เราก็มาการหาพื้น พื้นที่เราใช้ก็ บางใช้ปืนของพื้นของไอ้นี่นะ พื้นของอังกฤษ เป็นพื้นที่ หนึบทน แล้วก็ มัน ใช้งานได้นานกว่า แต่มันจะทำงานยากหน่อยเพราะว่ามันเหนียวมาก เราต้องใช้เครื่องในการเจียในการใส่นี่เป็นเครื่องที่มีพลังหน่อยนะ ถึงจะเจียจะใส่มันออก เสร็จเราก็มาไล่ความเป็น เหนียว เพราะรองเท้าพวกนี้มันจะมีคราบเหนียวอยู่ ซึ่งการจะไล่ให้มันออกให้กาวติดนี่ก็ใช้ skill เหมือนกัน ก็คงจะต้องใช้ความร้อนช่วยหน่อย ความร้อนสามารถช่วยไล่เหนียว เพราะตัวเหนียวเนี่ยบางครั้งเรากาวติดก็ไม่อยู่นะ มันจะออกลอกเหนียวมาอีก ตัวนี้สำคัญมาก ตัวนี้เป็น skill ทักษะเลยนะ ถ้าใครมีรองเท้า ที่ยังคิดว่ายังอยากจะกลับมาใช้งานได้อีก เอามา service เพราะการ service ถ้าคุณ service กับช่างที่โอเครองเท้าคุณกลับไปใช้งานแล้วก็ทนทานอีกหลายปีเลยนะ อย่างนี้ก็5-6 ปีนี่บางว่าน่าจะสบายๆเลยนะ กับรองเท้าคู่นี้นะ และทีนี้พอเราเสร็จจากการเข้าบนของเราเรียบร้อย เราก็มาทำการขัด อันนี้เรายังไม่ขัดนะ ตัวนี้เรายังไม่ขัด นี่เรายังไม่ขัด มันจะอยู่ด้านๆแต่ถ้าข้างเนี้ยเราขัดแล้วเห็นไหม เนี่ย มันก็จะมีความมันเกิดขึ้นในการที่เรานวดหนังให้มันนิ่มขึ้นและขัดหนังให้มัน แต่ก็ยังให้มีความเซอร์มีเรื่องราวของการใช้รองเท้ามาเหมือนเดิมนะ เพราะว่าอย่างน้อยพื้นเปลี่ยน ไม่หมดแล้ว แต่ว่าหนังก็ยังดีอยู่ ทีนี้ที่เหลือก็คือการใช้งาน อีกยาวนานนะ นึกถึงอยากจะซ่อมรองเท้าให้นึกถึงบัง